สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม หัวข้อ จุดยืนแห่งชีวิต Life Position ดิฉัน อาจารย์ธีรนุช สุมขุนทด สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ เป็นผู้บรรยายค่ะ คำชี้แจง คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการสอนในรายวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม สำหรับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ และผู้ที่สนใจ ผู้จัดทำไม่ได้มีเจตนาในการแสวงหาผลกำไรแต่อย่างใด Life Position หรือจุดยืนแห่งชีวิต มาจากโทมัส เอ แฮร์ริส ค่ะ ที่ได้ศึกษาและรวบรวมข้อเขียนของอีริก เบิร์น เป็นจิตแพทย์ ผู้ให้กำเนิดทฤษฎี ที เอ หรือ Transactional Analysis จากที่ได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลแล้ว ท่านก็ยังได้เขียนโดยใช้ภาษาง่ายๆ อธิบายการนำ ที เอ มาใช้ในชีวิตประจำวัน เรียกชื่อหนังสือนี้ว่า I am okay you are okay นำออกเผยแพร่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม Life Position หรือจุดยืนแห่งชีวิต คือความรู้สึกที่คนเรามีต่อการกระทำของตนเองและคนอื่นๆ จุดยืนแห่งชีวิตของทุกคนจะสลับสับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม ไม่มีจุดยืนเดียวตายตัว โดยสรุปแล้วแบ่งได้เป็น สี่ แบบ หนึ่ง ฉันดี คุณก็ดีด้วย I am okay you are okay สอง ฉันไม่ดี แต่คุณดี I'm not okay you are okay สาม ฉันดี แต่คุณไม่ดี I am okay you are not okay สี่ ฉันไม่ดี คุณก็ไม่ดีด้วย I'm not okay you are not okay จุดยืนแรกค่ะ ฉันดี คุณก็ดีด้วย I am okay you are okay สำหรับจุดยืนนี้ เป็นบุคคลที่ยอมรับว่า เธอเป็นเธอ ฉันเป็นฉัน เป็นบุคคลที่แสดงออกถึงการยอมรับคนอื่น การมีจิตใต้สำนึก และการตัดสินใจที่ขึ้นอยู่กับหลักฐาน และข้อเท็จจริง เป็นบุคคลที่มีเหตุผล และมีการยอมรับประสบการณ์ของผู้อื่น มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นอย่างดี มีความพอใจที่จะมีชีวิตอยู่ในสังคมต่อไป เข้ากับใครก็ได้ สนใจผู้อื่น มองโลกในแง่ดี รับสโตรกจากผู้อื่นโดยไม่มีข้อลังเล สามารถช่วยเหลือให้กำลังใจผู้อื่น และสามารถขอความช่วยเหลือ หรือขอกำลังใจจากผู้อื่นได้เช่นกัน รักความก้าวหน้าทั้งของตนเองและผู้อื่น หากแพ้หรือไม่สมหวังก็จะยอมรับได้ และก็จะยังสู้ต่อไปค่ะ สำหรับจุดยืนนี้เราจะเรียกคนที่มีจุดยืนนี้ว่าเป็นผู้ชนะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง หรือมีความ confident ค่ะ จุดยืนที่สอง ฉันไม่ดี แต่คุณดี I'm not okay you are okay สำหรับบุคคลที่มีจุดยืนนี้ เป็นบุคคลที่มีความเก็บกดความรู้สึก ว่ามีอำนาจไม่เท่าผู้อื่น ไม่เก่งเท่าผู้อื่น มองเห็นตัวเองไม่สำคัญ สนองความต้องการของผู้อื่นมากกว่าของตนเอง มีแนวโน้มที่จะแยกตัวออกจากบุคคลอื่น สามารถฆ่าตัวตายได้ง่าย ชอบวางตัวเงียบ คอยแต่รับฟัง ไม่เสนอความคิดเห็น ระมัดระวังเมื่อเข้าเผชิญหน้ากับผู้อื่น กลัวผิด ลังเล ไม่มั่นใจในบุคลิกภาพของตนเอง ชอบให้ผู้อื่นเป็นหัวหน้า ไม่กล้าให้สโตรกแก่ใคร คนที่มีจุดยืนแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นคนท้อแท้ depressed จุดยืนที่สาม ฉันดี แต่คุณไม่ดี I am okay you are not okay บุคคลที่มีจุดยืนนี้เป็นบุคคลที่รู้สึกว่าตัวเองสำคัญกว่าบุคคลอื่น มักกล่าวโทษผู้อื่นและดูถูกผู้อื่นเสมอ และเป็นบุคคลที่คิดจะขจัดผู้อื่นให้ห่างออกไป ไม่สนใจผู้อื่น หยิ่ง เอาแต่ใจ ชอบอวดตนเอง กดขี่ผู้อื่น กุมอำนาจ ชอบเป็นผู้นำในทีม ไม่ไว้วางใจผู้อื่น โต้เถียงแบบเอาชนะไม่คำนึงถึงเหตุผล แพ้ไม่ได้ ไม่ยอมจำนน หลงตัวเอง รักตัวเอง ชอบอยู่ในแวดวงของคนที่ด้อยกว่าตน ไม่ยอมให้สโตรกใคร ถ้าจะให้จะเป็นการให้ในเชิงว่ากล่าวตำหนิ ไม่เห็นคุณค่าของการรับสโตรกจากผู้อื่น เพราะกลัวเสียศักดิ์ศรี มองสังคมและผู้อื่นในแง่ต่ำต้อยกว่าตน คนที่มีจุดยืนลักษณะนี้เป็นคนชอบข่มขู่ผู้อื่น หรือชอบอยู่เหนือผู้อื่น Superiority จุดยืนที่สี่ ฉันไม่ดี คุณก็ไม่ดีด้วย I'm not okay you are not okay เป็นตำแหน่งหรือเป็นจุดยืนที่บุคคลผิดหวังทุกอย่าง ขาดความสนใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เบื่อหน่ายชีวิต เห็นว่าชีวิตไร้ค่า บุคคลที่อยู่ในตำแหน่งนี้มักจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย บางครั้งเศร้าสร้อย บางครั้งเกรี้ยวกราด ไม่คิดหวังความก้าวหน้าของตนเองและของหน่วยงาน ปล่อยเวลาว่างไปตามชะตากรรม หลีกเลี่ยงคนอื่น หลีกเลี่ยงสังคม ไม่กล้าให้สโตรกใคร ถ้าจะให้จะให้ด้วยความไม่แน่ใจ ลังเลสงสัย คิดว่าตนไม่มีค่าพอจะรับสโตรกจากใคร ถ้าได้รับความกระทบกระเทือนจากจิตใจมากๆ หรืออยู่ในสภาพกดดันมากๆ อาจคิดฆ่าตัวตายได้ คนที่มีจุดยืนลักษณะนี้จะเรียกว่าเป็นคนแพ้ หรือ hopeless สรุป จุดยืนแห่งชีวิตหรือ Life Position เป็นทัศนะมุมมองที่บุคคลมองเห็นคุณค่าของตนเอง หรือของผู้อื่นว่าเป็นอย่างไร ซึ่งมุมมองหรือจุดยืนนี้จะส่งผลต่อบุคคล ทั้งความคิด การกระทำ และการใช้คำพูดที่พูดต่อตัวเองหรือคิดต่อตัวเอง และพูดกับผู้อื่นหรือคิดกับผู้อื่น แต่ด้วยการจะพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม เราควรพัฒนาตนเองให้มี Life Position แบบ I am okay you are okay ให้มากๆ หรือให้จุดยืนนี้อยู่กับเรานานๆ เพราะจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเราและคนรอบข้างค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ